จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นจีนเนาะจ้ะ ของวันที่ 16 กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะเราก็มาเบิ่งผลหวยหุ้นจีนจากของวันที่ 15 กันยาก่อนเนาะจ้ะ ว่าผลออกตัวใดเนาะเราก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ก็มาเบิ่งของรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะ รอบเช้าเราให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก118ล่างออก90จ้ะเฮากับบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ของรอบเช้าก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะสำหรับหุ้นจีนจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายเนาะจ้ะว่าออกตัวใดเนาะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก631ล่างออก77จ้ะ รอบบ่ายเฮากับบ่เข้าคือกันเนาะจ้ะเนาะก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นสำหรับแนวทางเท่านั้น ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหวยหุ้นจีนวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใด เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ 16 กันยาเนาะจ้ะ เฮาก็ให้แนวทางทั้งสองรอบคือเก่าเนาะจ้ะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้าก่อนเลยเนาะจ้ะว่ามีตัวเลขแนวทางให้ตัวใด สำหรับรอบเช้าจ้ะ เฮาก็ ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่น4กับเด่น5จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ้ะเฮาก็ให้ฟัน4วิ่งรูดเฮาก็ให้5กับ4จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้46 47 48 49จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้56 57 58 59จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งเนาะจ้ะแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะเข้ายากแน่จ้ะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็จะแนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่า มีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นจีนรอบบ่ายเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะก็ให้เด่น8กับเด่น9จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้81 82 83 84จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะ ตัวรองก็ให้91 92 93 94จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเฮาก็สิเน้นย้ำเสมอเนาะสำหรับหวยหุ้นก็จะเข้ายากแน่จ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดนะจ๊ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ 16 กันยากันไปแล้วเนาะจ้ะ มี เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วจ้ะเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเล่นเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเอาไปเสริมเพื่อเฮาจะเน้นหนักเน้นเบา มีตัวเลขที่เราคิดไว้จ้ะเพื่อตรงกันเนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า